สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆวันนี้ จะพาไปเล่นหลังวันแรกของปี อันนี้ก็ cardio อยู่ เดี๋ยวไปดูคลิปซ้อมเลยไปครับ มากันที่ท่าแรกนะครับ pull up ดึงน้ำหนักตัวตอนที่น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ102ครับ กำลัง off season อยู่ ปีนี้ก็มีแผนเตรียมไปแข่ง Mister Thailand นะช่วงประมาณเดือนเมษา ก็ดึงดึงทิ้งทิ้งไป ท่าแรกก็เหมือน warm 4เซตครับผม เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะครับ cardio ด้วยเหนื่อยด้วยมีหวัดนิดนึง มาต่อท่าที่2ครับ reverse grip lat pull down ท่านี้จะเน้นเป็น ปีกเป็นหลักจะไม่บีบสะบักเข้าไปเท่าไหร่ กดสะบักลงอย่างเดียวเน้นบีบตัว lat ใครที่อยากหลังกว้างนะท่านี้โดนเลยจัดไป ส่วนการดึงนะผมจะดึงอยู่ที่ประมาณ RPE 8 9 ผมไม่ได้ดึงจนหมดแรงหรือ fail ขนาดนั้นนะ เพราะว่าป้องกันการบาดเจ็บด้วย กล้ามโตเหมือนกัน ท่าต่อไปก็จะเป็น bench over row ผมจะเล่นกับสมิธแต่สมิธตัวนี้แม่งหนักชิบหายมันไม่มีสลิง ถ่วงอะนะสลิงมันหลุดออก แต่ผมจับ underhand นะครับแล้วก็ ดึงสไลด์ขึ้นหลังด้านบนแต่ lat มันทำงานอยู่แล้วแหละแต่อยากให้บีบสะบักมากขึ้นนะบีบ trap กลาง ส่วนน้ำหนักที่ใช้ก็เป็น Ego Lifting นิดนึงน้ำหนักประมาณ130โลครับ รวมสมิธเพราะว่าตัวบาร์เปล่าในสมิธมันประมาณ30ถ้าต่อไปเป็น High Row ไอ้ยันนี้เอาเซตแบบ top set มาเลย Ego set ยกได้ไม่กี่ที <laughs> ก็ดึงๆไปแล้วพี่เขาก็มาช่วย save หน่อย คือถ้าหลังๆแล้วสมาธิมันไม่ค่อยเยอะแล้วก็ ดึงสนุกสนุก ทิ้งไป เล่น weight ก็เล่นให้สนุกกันนะ มันก็จะมีท่าก่อนหน้า Machine Row ผมไม่ได้ถ่ายอ่ะ ลืมถ่าย แล้วเราก็ปิดด้วย ยังไม่ปิดเป็นท่า Deadlift แต่ว่าเราจะเล่นเหมือน Rack Pull นะเอาแค่หลังบน Contact หลังเป็นหลัก ในภาคเสียง ไปต่อ นี่หลังที่เราจะ contact เป็นหลังบน นี่มันหนักอ่ะ180ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมก็เปลี่ยนท่าไม่ใช้ core body เยอะมากช่วงนี้ปรับตัว shape ท่าที่เล่นก็ ใช้แกนกลางน้อยหน่อย มันก็เลยจะอ่อนๆยุบยบ เดี๋ยว contract หลังบนเป็นหลัก จะรั่ว <laughs> นะก็จะมีซ้อมแขนต่อแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ เป็นหน้าแขน3ท่านิดหน่อย แล้วจบด้วย post workout เป็น wheat mix เป็นข้าวสาลีแล้วก็ คอสตา กับวี อร่อยอร่อยกว่าข้าวโอ๊ตอีกต้องลอง โคตรดีครับละลายง่าย ก็จบกันไปสำหรับคลิปแรกครับก็เป็นไงกันบ้างครับใครสนใจติดตามคลิปต่อไปก็กด subscribe ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปปีนี้ น่าจะมีเทคนิคต่างๆไว้แชร์กันประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ใครสนใจ train อย่างอื่นก็ยังมีคิวว่างอยู่นะครับออนไลน์ตอนนี้ยังไม่รับนะครับเพราะว่าติดนักกีฬาที่ต้องทำทีก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ